ณ บัดนี้เทพเทวาฟ้าได้เปิด ได้กำเนิด พ่อพราหมณ์การสู่ขวัญให้ติดตาม ค้นหารู้จักกัน เพื่อสร้างสรรค์ ในนาทีที่งดงาม ถึงเวลา พัฒนาในยุคใหม่ โลกออนไลน์ ทั่วไทยได้ไถ่ถามได้กดไลค์ กดแชร์และติดตามในช่องนามเอกราช บุญอาจไม่พลาดชมตามไปดู ว่ามีใคร ในคลิปนี้กรณีได้บูชา ข้าครูดูเหมาะสมเป็นคู่มือ สู่ขวัญที่น่าชมช่างเหมาะสม การเรียนรู้โลกออนไลน์ ขอบรรยาย ชื่นชม มีดังนี้พ่อมนตรี หวานขม ไม่สงสัยพ่อทวัฒน์ บัวชุมก็จัดไป ชอบยกใหญ่คือพ่อสมรศรีมณี พ่อหนูเลือน พันสวัสดิ์จัดให้แล้วไม่คลาดแคล้ว พ่อประสงค์ ดำริ มินายนี้ทั้งพ่อลม ธราธรคนมีดีปอวัสดี เท่าซ้อนอ่อนสอนเด พ่อภูมิตร ภูดินทรายยางตลาดพ่อเอกราช หรือนามไม่หันเห พ่อสมบูรณ์ สีภูมิไม่ลังเล ดูโกเกพ่อสมชัยน้อยบรรเทา พ่อคำเพียรขันติวงศ์ ก็คงมันมิไหวหวั่น พ่อตุ มูลเพชรไม่มีเงา พ่อนวิทย์ศักดิ์แสนสุมานก็ไม่เบา มิให้เงา พ่อทองยอดสะทองมา พ่อสุพิน ดีแฮจากขอนแก่น ก็วิ่งแจ้นพ่อประหยัด ใส่บ้านหันหนักหนาพ่อวิมานนินวัดจัดบูชาพ่อส่งเสริมสาราโรดโปรดเอ็นดู พ่อจุมจี เรื่องสีดีไม่สางผู้นำทางพ่อสมเจต สิริลา นางามรู้พ่อชัยยา เจริญโสดโปรดเอ็นดูพ่อคมสัน สิริรู้อยู่อยุธยา อีกพ่อชม ชายแม้นแดนกาลสินธุ์ชื่อระบินพ่อสังคมศักดิ์ ผิวเหลืองเปลืองหนักหนา พ่อสิทธิพรแถมสมดีก็ศรัทธาพ่อสมบูรณ์นินเลิศนามาอุ้มชู พ่อบัวสี ใบเข็มก็เข้มแท้คนแหนแห่พ่อสามพรานพรทิพย์ไม่อดสู้พ่ออภิสิทธิ์มาดคำจารนั้นพอดู ขอเรียนรู้ บูชามาเช่นกัน พ่อเดชา เซเปียไม่เพลียจิต ให้สำลิด ดังใจ ให้สุขสันต์หลายพ่อพรามทั้งเก่าใหม่ ได้เห็นกันบุญสัมพันธ์ แล้วบัดนี้ที่เล่ามา ขออวยพร อวยชัยให้ทุกท่าน สำเร็จพลันการเล่าเรียนครานี้นาขออ้อนวอน คุณครูช่วยเมตตา ประสิทธิ์มาให้ลูกศิษย์สำเร็จเถิด ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ